ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของอินทรีทองเนี่ยเราทำออกมาเพื่อจะมาจับในส่วนผนังของฉาบอิฐมวลเบา Success Story เนี่ยก็คือโครงการที่เราสามารถเอาอินทรีทองเนี่ยไปใช้กับผนังอิฐมวลเบาได้นะครับโครงการแรกก็คืออาคารเฉลิมพระเกียรติจังหวัดลำพูนนะครับผม ผมพิทูลศรีนวรัตน์นะครับตอนนี้ดำรงตำแหน่งใน Area Manager ของภาคเหนือบนนะครับ อินทรีทองของเราเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีผนังตัวใหม่ขึ้นมาก็คืออิฐมวลเบาครับมีการใช้งานมากขึ้นตามหัวเมืองต่างๆทั่วประเทศนะครับผมอย่างที่เชียงใหม่ที่ผมอยู่ก็มีการใช้อิฐมวลเบาเพิ่มขึ้นก็เลยเกิดไอเดียที่ว่างั้นเราตัวอินทรีทองเนี่ยที่มีคุณสมบัติที่ดีอยู่แล้วเป็นที่ยอมรับของช่างอยู่แล้วเนี่ยมาพัฒนาแล้วก็มาใช้งานอิฐมวลเบาได้ครับเลยเอาไอเดียตัวนี้ไปเสนอกับทางผู้ใหญ่ในสายงานนะครับทางผู้ใหญ่ก็ได้รับให้ให้การสนับสนุนที่ดีครับทำให้เกิดผลิตภัณฑ์อินทรีทองสูตรใหม่ขึ้นมาครับความเคยชินของช่างนะครับที่เปลี่ยนจากสูตรเก่ามาเป็นสูตรใหม่เนี่ยอาจจะมีกระแสตอบรับที่มีแง่ลบออกมาครับแต่เราก็มีการเตรียมการที่ดีครับไม่ว่าจะเรื่องเรื่องของการวางราคาที่เหมาะสมนะครับการสื่อสารทางการตลาดที่ดีครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีทีมงานเทคนิคนะครับที่คอย support ดูแลไซต์งานทั่วประเทศที่เอาอินทรีทองเนี่ยตัวใหม่ไปใช้แทนตัวเก่าทันทีนะครับและก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีมากขึ้นจากช่างครับดังจะเห็นได้ว่ายอดขายอินทรีทองเนี่ยเพิ่มขึ้นมาในปีที่แล้วครับในช่วงหน้าฉาบอย่างชัดเจนนะครับผมตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าตอบโจทย์ว่าช่างน่าจะเริ่มคุ้นมือแล้วก็ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราด้วยครับผม ตอนนี้นะครับคืออินทรีทองสูตรใหม่ครับเราดีกว่าคู่แข่งตรงที่ว่าเราสามารถฉาบอิฐมวลเบาได้อันนี้คืออย่างแรกเลยนะครับเราเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำขึ้นมาคุณสมบัติเก่าที่มันมีอยู่แล้วคือความนุ่มลื่นนะครับแล้วก็ความเนียนละเอียดในการฉาบการลดรอยแตกร้าวครับหลังจากที่เราพัฒนาสูตรและมาฉาบอิฐมวลเบาได้เนี่ยมันก็ไปตอบโจทย์ตรงนั้นได้อีกนะครับทำให้มันนุ่มลื่นมากขึ้นเหนียวขึ้นแล้วก็ลดรอยแตกร้าวในอนาคตได้ดีขึ้นด้วยครับผมอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของทางอินทรีทองตัวใหม่ที่ออกมาครับทางปูนอินทรีก็ไม่หยุดคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับที่ตอบโจทย์ความต้องการของช่างและก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความรักโลกนะครับอย่างที่เป็นเป็นแคมเปญของทางปูนอินทรีตลอดเวลาครับก็ดีใจที่อินทรีทองตัวนี้เป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ในการพัฒนา product ของผลิตภัณฑ์ของบริษัทได้ดีด้วยครับผมช่างท่านไหนนะครับสนใจจะลองใช้ผลิตภัณฑ์อินทรีทองนะครับสามารถติดต่อมาที่ call center ของเราได้โดยเพียงกดเบอร์ หนึ่งเจ็ดสามสอง นะครับก็ยืนยันนะครับว่าอินทรีทองตัวใหม่ของเราเนี่ยฉาบได้ลื่นขึ้นนะครับยึดเกาะได้ดีขึ้นนอกจากนี้นะครับถ้าเอาไปฉาบกับอิฐมวลเบาเนี่ยก็สามารถลดต้นทุนฉาบต่อตารางเมตรได้ดีขึ้นอีกด้วยครับผมขอบคุณมากครับ